ครับต่อมาเราก็จะมาเพิ่มสายนะครับที่ ชุดขาออกจากตัว ชุด power supply นะครับผมนะครับ ชุดขาออกก็คือ 24 โวลต์ DC นะครับผม 24 โวลต์ DC เราก็จะเอา ตัวลูกลอยไฟฟ้ามาต่อเข้าเลยนะครับผม นะครับเป็นไฟบวกนะครับ นะครับ นั้นก็ผมก็เอาสายเส้นสี อันนี้ก็คือเราเติมน้ำเข้าแท้งนะครับผมก็ใช้เป็นเส้นสีดำกับเส้นสี ฟ้านะครับผมอันนี้ผมพ่วงสายไว้ก็คือเส้นสีดำก็จะเป็นเส้นสีน้ำเงินเส้นสีฟ้าก็เป็นเส้นสีแดงนะครับผม เส้นสี อันนั้นผมเอาเส้นสีแดงแล้วกันนะครับผมเอาเส้นสีแดง ที่พ่วงด้วยเส้นสีฟ้านะครับมาเข้า ชุด power supply ขาออกนะครับที่เป็นไฟ DC นะครับ24 โวลต์ DC นะครับผมเป็นไฟขาออกนะครับ อันนี้ก็คือไฟบวกนะครับผม ไฟบวกของอันนี้ก็คือเราต่อเข้าลูกลอยไฟฟ้าแล้วนะครับ1ด้าน1เส้นนะครับ แล้วก็อีก1เส้นนะครับผมอีก1ด้าน นะครับเราก็จะมาต่อเข้าชุดคอยของรีเลย์นะครับผม นะครับชุดคอยของรีเลย์ รีเลย์ตัวนี้ชุดคอยก็คือหมายเลข13กับหมายเลข14นะครับ ก็ ส่วนมากก็คือหมายเลข13ก็จะเป็นไฟบวกนะครับผมไฟบวกเส้นไฟเราก็จะเอาเข้าที่หมายเลข13หมายเลข13อยู่ตรงด้านขวามือนะครับผมก็เข้าทางด้านนี้นะครับ อันนี้ก็คือหมายเลข13นะครับผมตัดนิดนึงนะครับใหญ่ไป ก็เข้าที่หมายเลข13ของชุดคอย รีเลย์นะครับผม นี่นะครับก็คือลูกลอยไฟฟ้าเราก็มาเข้าแล้วนะครับ มาสั่งงานให้รีเลย์ทำงานนะครับผม เอาเข้าชุดคอยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเส้นก็จะเป็นเส้น neutral นะครับผม เส้น neutral นั้นก็ผมก็ใช้เป็นเส้นสีขาวแล้วกันนะครับ neutral ขาออกของชุด power supply แล้วก็ต่อเข้า N นะครับผม อันนี้เป็นไฟ DC ก็ต้องต่อให้ถูกขั้วนะครับผม ขั้ว บวกกับขั้วลบนะครับต้องต่อให้ถูกขั้วนะครับ ถ้าไม่ถูกขั้วก็คือจะ แผงวงจรจะช็อตนะครับผม neutral แล้วก็ต่อเข้าที่หมายเลข14ของคอยนะครับ ของคอยรีเลย์นะครับผมหมายเลข14 นี่นะครับ ไฟบวกเข้าหมายเลข13ไฟลบเข้าหมายเลข14นะครับผม ไฟบวกก็คือสั่งงานมาจากลูกลอยไฟฟ้านะครับผม ต่อไปก็จะเป็น ชุด contact ที่เราจะเอามาสั่งงาน นะครับที่เราจะมาสั่งงานให้ magnetic contactor นะครับผม เราก็ต้องเพิ่มสายอีกหนึ่งเส้นนะครับ นั่นผมเอาเป็นเส้นสีเหลืองนี่เลยแล้วกันนะครับผม ชุด contact ที่เราจะไปใช้งาน ก็คือหมายเลข อันนี้ก็คือ common ก็คือหมายเลข9นะครับผม common หมายเลข9แล้วก็ หมายเลข1จะเป็น NC หมายเลข5จะเป็น NO นะครับผมอันนี้เราก็จะต่อเข้า NO นะครับ ก็คือ เราต้องเอาไฟมาป้อนเข้าเลี้ยงวงจรก่อนนะครับผม ผมก็จะเพิ่ม นะครับ เพิ่มเส้นไฟเข้าที่ ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม ไฟเมนหลักนะครับ ไฟเมนหลัก เพื่อนๆจะเอามาจากตัวเมนเบรกเกอร์เลยก็ได้นะครับก็คือเป็นไฟ220ผมก็เอาจาก จุดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม นะครับเพิ่มเส้นสีเหลืองไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ เดี๋ยวผมทำการปลอกสายเพิ่มนะครับให้ยาวขึ้นอีกนิดนึงนะครับผม ที่ผมเอามาต่อเข้าตรงนี้ก็คือเรา ให้ผ่านตัว selector switch ด้วยนะครับผมก็คือมาพ่วงใส่เส้นเดียวกันนะครับ แล้วก็เข้า L นะครับผม จาก ชุด power supply นะครับผมพ่วงไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ ปลายสายอันนี้ก็คือ ชุด contact นะครับที่เป็น common ของรีเลย์ตัวนี้ก็คือหมายเลข9นะครับผม หมายเลข9หมายเลข9จะอยู่ทางด้านนี้นะครับผม นะครับหมายเลข9ผมก็เอาเข้าที่หมายเลข9เพื่อนๆที่สงสัยในการต่อวงจรตัวรีเลย์เพื่อนๆลองไปหาชมคลิปเก่าของผมนะครับก็จะมีสอนวิธีการ ดูวงจรรีเลย์อยู่นะครับแบบละเอียดเลยก็มีนะครับผม ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับว่า วิธีการต่อวงจรรีเลย์นะครับแบบต่างๆ KPCP DIY เลยนะครับผม อันนี้ก็คือCommon ต่อไปก็เราก็ต่อขาออกนะครับผมขาออกที่เป็นหน้าสัมผัส NO ก็คือหมายเลข5นะครับ ผมก็ต้องเพิ่มเส้นสายไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับ เข้าที่หมายเลข5นะครับผม ก็เข้าที่หมายเลข5รีเลย์ก็จะมีหมายเลขบอกอยู่นะครับผม เข้าที่หมายเลข5ได้เลยนะครับ ผมก็เอาขาออกทางด้านนี้ก็คือหมายเลข5นะครับผม เป็นหน้าสัมผัส NO นะครับผม หมายเลข5ตัวนี้เราก็มาต่อเข้าที่ A1 นะครับผม A1 ของ Magnetic Contactor นะครับ แล้วก็เพิ่มสายเข้าไปอีก1เส้นนะครับ เข้าที่ A1 นะครับผมชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับ เข้าที่ A1 นะครับผม นะครับต่อไปเราก็จะต่อสายวงจรกำลังนะครับผม ผมก็จะเพิ่มเส้นไฟ1เส้นนะครับ เข้าที่ตัวเมนเบรกเกอร์หลักของเราเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ ผมเอาเป็นเส้นสั้นดีกว่านะครับผม มีเส้นสั้นอยู่ผมเส้นนี้นะครับ เพิ่มเข้าไปที่ตัว main breaker เลยนะครับผมอีกหนึ่งเส้นนะครับ เส้นนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับมาเข้าที่ L1 นะครับผม มาเข้าที่ L1 ของ Magnetic Contactor นะครับ เข้าที่ L1 เรียบร้อยนะครับแล้วก็เพิ่ม neutral นะครับผม เพิ่มสาย neutral อีกหนึ่งเส้นนะครับ สาย neutral อีกหนึ่งเส้นของเราก็เข้าที่ main breaker เหมือนกันนะครับผม ก็เข้าที่ main breaker ได้เลยนะครับ neutral เส้นนี้เราก็ มาต่อเข้าที่ L3 นะครับผม มาเข้าที่ L3 ได้เลยนะครับ ชุด contact ของ Magnetic Contactor นะครับผม เข้าที่ L3 นะครับ ต่อไปก็ต่อขาออก ต่อขาออกนะครับผม อันนี้เราต่อขาออกอันนี้ผมลืมบอกเพื่อนๆไปว่าอันนี้ผมพาเพื่อนต่อเป็นวงจรพื้นฐานนะครับผม วงจรพื้นฐานก็คือเราจะไม่ใช้ overload ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับผม นะครับดังนั้นผมก็ อันนี้เราวงจรพื้นฐานอันนั้นผมก็ผมถอดออกเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่า ก็คือชุด magnetic contactor ก็คือส่วนมากก็คือถ้าเราต่อมาควบคุมตัว ซับเมอร์เดี๋ยวนี้ก็คือเขาจะแยกขายนะครับผมบางครั้งก็อาจจะได้ ถ้าเราไม่ซื้อ overload ด้วยมันก็จะเป็น เฉพาะ magnetic contactor อย่างเดียวในลักษณะนี้นะครับผมอันนี้เราต่อวงจรพื้นฐานเราไม่ได้ต่อผ่าน overload นะครับผม วันนั้นผมเอา overload ออกนะครับ ดังนั้นเราก็ต่อสาย ออกจาก magnetic contactor เลยนะครับผมเพิ่มสายอีกหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็เข้าที่ T1 นะครับผม ต่อสายไฟเข้าที่ T1 ได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็มา เข้าที่แผงชุดสตาร์ทซับเมอร์นะครับผม ผมก็เปิดฝาครอบออกนะครับอันนี้นะครับ ชุด สตาร์ทจะอยู่ทางด้านนี้นะครับผมตรงด้านฝานะครับ แต่ว่าจุดที่เราจะต่อสายไฟก็คือ อยู่ตรงด้านนี้นะครับผม นะครับแล้วก็สอดสายเข้าตรงด้านล่างนี้นะครับผม ผมก็จะสอดเส้นสายไฟเส้นเมื่อกี้นะครับเข้าไป แล้วก็จะต่อเข้าที่มันก็จะมี L1 L2 แล้วก็ R Y B นะครับผมสีแดงสีเหลืองสีดำนะครับอันนี้ก็คือไฟบ้านแล้วก็เส้นอันนี้เป็นเส้นไฟแล้วก็เข้าที่ L1 นะครับผม แล้วก็ต่อเข้าที่ L1 ก็ต่อเข้าที่ L1 ได้เลยนะครับผม ต่อไปก็เส้น neutral นะครับ เราก็เพิ่มสาย neutral เข้าไปที่ T3 นะครับผม เข้าไปที่ T3 ได้เลยนะครับ T3 เส้นนี้เราก็จะมาต่อเข้าที่ L2 นะครับผม มาต่อเข้า L2 อันนี้ก็คือจะเป็นเส้น neutral นะครับผม L1 เป็นเส้นไฟ L2 ก็เป็น neutral นะครับ ต่อไปก็เป็นสายจากมอเตอร์ซับเมอร์นะครับผม ก็จะมี3เส้นนะครับผม สีแดง สีเหลืองสีดำนะครับแดงเหลืองดำ แดงก็จะเป็นขดสตาร์ท นะครับขดสตาร์ท สีดำเป็นขด run สีเหลืองเป็น common นะครับผม ผมก็จะสอดสายเข้าไปนะครับ อันนี้เราก็ต่อตรง ตามที่เขา mark ไว้เลยนะครับผมก็คือ R R ก็คือแดงนะครับผม R ก็คือสีแดงนี่นะครับ สีแดงนี่ก็คือจะเป็นขดสตาร์ทนะครับผม อันนี้เป็นซับเมอร์ของแฟรงกินนะครับผมของแฟรงกินแล้วก็ สีเหลือง ก็สีเหลืองครับก็ Y นะครับผมY นะครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็น common นะครับผมเส้นสายไฟร่วมนะครับก็คือเส้น สายไฟตรงนะครับผม สายไฟตรง ต่อไปก็เส้นสีดำนะครับผมสีดำก็จะเป็นขด run นะครับ ขด run ซับเมอร์บางรุ่นก็จะมี capa 2ตัวนะครับก็จะแยกกันนะครับผม ขด run กับสตาร์ทนะครับก็จะแยกกัน2ตัว มี capa 2ตัว ตัวนี้จะมี capa อยู่ตัวหนึ่งนะครับผม ใช้ทั้งเป็นขด run และขดสตาร์ทนะครับ นี่นะครับผมก็ได้แล้วในลักษณะนี้นะครับผม นี่นะครับ ชุดนี้เราก็จะ ประกบเข้าไปนะครับผมตัวนี้ก็จะมีตัว capacitor นะครับ capacitor run start นะครับผมแล้วก็จะมี overload อยู่ภายในนะครับผม overload นะครับตัวนี้ก็คือรีเลย์นะครับผม เป็นเหมือนสวิตช์ตัดต่อวงจรนะครับ เราก็ ใส่ฝาครอบเข้าไปเลยนะครับผมก็จะไป เป็นบาร์ ต่อกันอยู่แล้วนะครับตัวผู้ตัวเมียนะครับผม ประกบเข้าไปแล้วก็กดได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการทดสอบนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะต่อไฟเข้ามาที่ main breaker นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ต่อไฟเข้ามาที่ main breaker เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้ต่อ ไฟเข้ามาที่ตัว main breaker เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาทำการทดสอบนะครับผมก็ขอใส่ถุงมือนิดหนึ่งนะครับผม เพิ่มความปลอดภัยนะครับผมต่อมาเราก็จะมาทดสอบเป็นระบบ manual กันก่อนนะครับผม ระบบ manual เราก็จะหมุน selector switch มาที่ hand นะครับผม มาที่ทาง hand นะครับ ก็มอเตอร์ซับเมอร์ก็จะทำงานทันทีเลยนะครับผม นี้นะครับ ทำงานนะครับผม ระบบ manual ปิดนะครับ ต่อมาเราก็มาทำการทดสอบระบบ auto นะครับ auto ก็จะสั่งงาน ตัดต่อวงจรไฟโดยลูกลอยไฟฟ้านะครับที่แปลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็น ใช้ไฟ 24 โวลต์ DC นะครับตัวนี้ 24 โวลต์ DC ถ้าเราเอาไปแช่ไว้ในถังเพื่อทำการเติมน้ำเข้าแทงนะครับเพื่อไปพักน้ำไว้ในแทงก็ลูกลอยไฟฟ้าตัวนี้ก็คือแปลงไฟมาแล้วนะครับเป็น 24 โวลต์ DC นะครับผมก็จะไม่เป็นอันตรายกับตัวเรานะครับถ้าเกิดการรั่วไหลของไฟนะครับต่อมาเราก็จะมาทำการทดสอบนะครับผมหมุน selector switch มาที่ auto นะครับ นี้นะครับหมุนมาแล้วนะครับอันนี้ก็ผมทำการเปิดปิดไฟเรียบร้อยนะครับไฟแสดงสถานะของชุด power supply นะครับผม เมื่อผมทิ่มหัว ลูกลอยลงนะครับมอเตอร์ซับเมอร์ของเราก็จะทำงานก็คือเป็นลักษณะการเติมน้ำเข้าแทงนะครับผม นี่นะครับ มอเตอร์ซับเมอร์ของเราทำงานนะครับผมแล้วผมเชิดหัวขึ้นนะครับ นะครับก็จะตัดการทำงานนะครับผม แล้วก็เมื่อน้ำหมดแท้งค่อยๆลดลงไปนะครับผมเราใช้น้ำนะครับ นะครับเมื่อน้ำหมดแท้งปุ๊บมันก็จะ สั่งงานให้มอเตอร์ซับเมอร์ของเราทำงานนะครับเพราะว่าเราสั่งงานโดยลูกลอยไฟฟ้านี้นะครับ นี่นะครับผมก็คือ การต่อวงจรพื้นฐานนะครับ แปลงไฟ 224 โวลต์ AC มาเป็น 24 โวลต์ DC นะครับผม นะครับในลักษณะนี้นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผม KPCP นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเช่นเคยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม